บางบ้านมีทุกอย่างพร้อม แต่ขาดการยกเกียรติให้กับศาสนา มีทีวี มี Wi-Fi มีความสุข ไม่มีเสียงอัลกุรอาน ไม่มีคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม ระหว่างสมาชิกในบ้าน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ทุกคนคือผู้นำและทุกผู้นำจะต้องรับผิดชอบต่อผู้ที่อยู่ใต้การดูแลของตน นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นพี่ เป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ไม่ใส่ใจการสร้างบรรยากาศแห่งอิสลามในบ้าน ไม่สอนให้ลูกละหมาด ไม่สอนให้คลุมฮิญาบ ไม่หวงเกียรติของศาสนา เรากำลังพาเขาเข้าใกล้ไฟนรกโดยไม่รู้ตัว อัลลอฮ์ตรัสว่า โอศรัทธาชนทั้งหลาย จงปกป้องตัวของพวกท่านและครอบครัวของท่านจากไฟนรก การไม่เตือนลูกหลานเมื่อเห็นเขาหลงทาง การเงียบเฉยเมื่อบ้านเริ่มห่างจากคำสอนของอิสลาม นั่นคือความบาปที่แอบซ่อนแต่หนักยิ่งนัก อย่ารอให้ไฟนรกมาสอนเราว่า หน้าที่ของผู้นำในบ้านคือการปกป้องศาสนา เริ่มจากคืนนี้ เปิดอัลกุรอานให้ลูกฟัง เปิดบทสนทนาที่นำพาให้ลูกหลานในบ้านได้กลับสู่แสงสว่าง บ้านที่มีศาสนา คือบ้านที่มีเราะห์มัตค่ะ อินชาอัลลอฮ์